อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนเช็ควาล์วนะครับของปั๊ม Puma Oil Free ตัวนี้นะครับ อ่าอันดับแรกนะครับเราต้องทำการ ถอดเจ้าตัวปั๊มเนี่ยออกก่อนนะครับมอเตอร์ปั๊มเนี่ย จากนั้นก็ปลดเจ้าตัวโซลินอยด์วาล์วนะครับหมุนออกมานะครับแล้วก็ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ จัดเรียงนิดนึงโอเค หลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวนี้ก็ หมุนออกได้เลยนะครับเป็นสายลมนะครับ สายลมที่ปั๊มมันปั๊มเข้ามานะครับ แล้วก็ หมุนออกมาได้เลยนะครับแต่ตอนหมุนเนี่ยต้องเอาลมร้อนเป่านะครับเน้นเลยนะครับต้องลมร้อนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยใช้ไฟนะครับไม่ดีนะครับอันนี้ไม่แนะนำ ต้องใช้ลมร้อนนะครับ เป่าให้ความร้อนระดับหนึ่งเลยนะครับ หลังจากนั้นก็หมุนออกมานะครับผมจะหมุนออกมาให้ดู แล้วก็ตัวนี้มันเกะกะนะครับตัว C ของมันนะครับ capacitor ของมันนะครับ นี่เลย หน่วยเป็นไมโครฟาราดนะครับถ้าไปซื้อ capacitor ถ้าพบว่าปั๊มมันเริ่มหมุน สตาร์ทหมุนช้าเนี่ยซื้อตัวนี้เลยเปลี่ยนจบจบได้เลยนะครับแล้วก็หมุนออกมานะครับ แล้วก็หมุนเจ้าตัว โซลินอยด์วาล์วออกมานะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ อ่า ถ้าใครจะเปลี่ยนเจ้าตัวโซลินอยด์วาล์วนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ใน Shopee ก็มีนะครับหรือว่าร้าน Jumbo A ก็มีนะครับ แล้วก็ check valve ตัวนี้นะครับผมใช้น้ำยา ตัวนี้นะครับไปสั่งซื้อใน Shopee นะครับ เรียกว่ากาวทาปากเกนนะครับแล้วก็ติ๊กไปที่สินค้าขายดีนะครับ เราก็เลื่อนลงมา น่าจะอยู่ล่างๆครับ อ่านี่เจอแล้วสีแดงๆนะครับรูปนี้เลย ก็สั่งซื้อมาได้นะครับ มันผมผมเอาไว้ทาตะเกียง วาล์วตะเกียงครับแต่อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ก็ชโลมเข้าไปนะครับ ค่อยๆทานะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปขวาเข้าซ้ายออกครับหมุนขวาเข้าไป พอตึงๆมือนะครับตัวนี้เป็นทองเหลืองหล่อนะครับทองเหลืองหล่อมันต้อง ใช้คำว่าตึงมือพอนะครับ ถ้าแข็งเกินไปเนี่ยแตกไม่เหลือนะครับถ้าแนะนำได้แนะนำให้ซื้อทองเหลือง อ่าทั้งทองแท้ทั้งแท่งเลยนะครับ จากนั้นก็ ทาไปที่ตัวเช็ควาล์วนะครับ ทาทั้งหมดเลย นั่นไงรับทันนะครับ โอเค จากนั้นก็ ใส่เข้าไปเลย ผมใส่นี่ แนะนำอีกอย่างก็คือใช้ตัวเทปพันเกลียวได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ่า หมุนเข้าไป ตั้งให้ตรงหมุนเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบชุดโซลินอยด์วาล์วเข้าไป หมุนตัวล็อกเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ขยับปั๊มเข้าที่เดิมนะครับ เพื่อจะเอาสายลมเนี่ยมันมาต่อ กับเจ้าตัวเช็ควาล์ว สายลมนะครับใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แต่อย่าขันแรงนะครับ เน้นคำว่าอย่าขันแรงพอตึงมือนิดเดียวพอนะครับ แล้วถ้าลมรั่วค่อยๆปรับแต่งเข้าไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ตัวนี้บอบบางมากเลยนะครับ เนี่ยผมพยายามให้มันพอตึงๆ แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบก่อน ว่าถ้ามันรั่วเดี๋ยวเรา ค่อยอัดเพิ่มเข้าไปนะครับ ไอ้ตัวนี้ดันเข้าไปอย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรเลย ผมไปใช้ตัวไฟนะครับ ไฟฟู่เป็นตัวเป่านะครับ แล้วก็ความร้อนไม่ถึง มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันแตกมา เนี่ยเขาเรียกประสบนะครับ ประสบเหตุจริงๆ แล้วก็มาบอก เอ่อ ทุกคนนะครับว่า มันแบบนี้มันไม่ดีอะ ต้องใช้ลมร้อนหัวเป่าให้มันดีๆนะครับ ไปสั่งซื้อใน Shopee ก็ตัวไม่เกิน น่าจะประมาณ สามร้อยบาทนะครับ เอาซื้ออย่างนั้นมา มาเป่าดีกว่า เพราะว่าผมเนี่ยไปขันอัดมันแล้วก็แตกนะครับ เนี่ยผมต้องสกัดเกลียวออกมาทีละอันเลย งานช้างเลยครับ จากงานง่ายๆมันกลายเป็นงานช้าง แต่ก็มาบอกทุกคนก่อนว่าถ้าไม่มีลมร้อนอย่าไปถอดมันเลย เครื่องมือไม่พร้อมเราจะไม่ทำ อ่า หลังจากนั้นผมก็ทำการทดสอบปั๊มนะครับ มันก็ขึ้นปกตินะครับ แล้วสุดท้ายเราต้องทดสอบรั่วนะครับ ผมก็ใช้ ปืนฉีดโฟมล้างรถเนี่ยนะครับ อ่า ฉีดเข้าไป ปรากฏว่ามันไม่ มันไม่รั่วออกมานะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะ ถ้ารั่วมันจะฟู่ออกมาเลย ช่างเทคนิคก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อเสนอแนะ หรือว่า ความคิดเห็นเพิ่มเติมสามารถสอบถามกันใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ